วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ความว่าพณท่านนางฮาลิมะยาคอบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันจะยังคงเจริญรุดหน้าต่อไปและจะเป็นปัจจัยสำคัญในการร่วมมือกันในกิจการทุกๆด้านอันจะนำไปสู่ความก้าวหน้ารุ่งเรืองแก่ทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 17:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงโฉมศรีกัมพูณอยุธยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2563 เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันสิริอายุ 94 ปี คุณหญิงโฉมศรีกัมพูณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2468 เป็นบุตรีของมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาพลเทพเฉลิมโกมารกุลณนครอดีตเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการกับคุณหญิงสว่างพลเทพเข้ารับการศึกษาระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีจากนั้นศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสอบเข้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ต้องลาออกเพื่อดูแลบิดาที่ล้มป่วยจนถึงแก่อสัญกรรม ในวัยเยาว์มีโอกาสได้เป็นข้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและมีโอกาสถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ ในช่วงที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานด้านชลประทานและเคยทำหน้าที่เป็นเทพีคู่หาบทองคนแรกในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งมีการฟื้นฟูและจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 2503 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณหญิงโฉมศรีนับเป็นผู้มีจิตใจเมตตาให้การสนับสนุนงานด้านสังคมสงเคราะห์มาโดยตลอดนอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิหม่อมหลวงชูชาติกำภูและมอบทุนการศึกษาแก่นิสิตวิทยาลัยการชลประทานนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมหลวงชูชาติกำภูอดีตอธิบดีกรมชลประทานมีธิดา1คนและบุตรบุญธรรม1คน วันนี้การจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสของสภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ได้ประกอบอาหารพระราชทานปรุงสุกใหม่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 7 และมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอยี่งออำเภอสุไหงปาดีและอำเภอสุขีรินรวม 3,200 ชุด พร้อมกันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดได้ไปเยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่อำเภอบาเจาะและอำเภอสุไหงโกลกรวม 10 รายเพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤต covid19 ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับพระราชทานอาหารเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวและบุคลากรทางการแพทย์ผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดโดยบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ